เทพพิสดารบทที่3ตระกูลโหนานกิง นานกิง มหานครโบราณ วันนี้หลังเที่ยงของต้นเดือน8ภายในเมืองนานกิง ปรากฏนักศึกษารูปงามหล่อเหลาเหนือธรรมดา สวมใส่อาภรณ์ขาว ควบขับม้าขาว ประดับอานบังโคลนเงินผู้หนึ่งเดินทางมาถึง มันกระตุ้นม้าควบเหยาะย่าง ผ่านถนนสายตะวันออก มุ่งสู่เขตบ้านช่องข้างประตูเมืองตะวันออก นักศึกษาชุดขาว พอย่างเข้าเมืองนานกิง ก็กระตุ้นความสังเกตสนใจของผู้คนตามรายทาง ล้วนคุ้นคิดขึ้น นี่เป็นกงจื้อบ้านใด รูปกายกับงามสง่าปานนี้ เดี๋ยวนี้ในห้องหอ ซึ่งเอนอิงพิงหน้าต่าง มองมายังท้องถนน ตายิ่งเปล่งประกายพิสดาร ใจเต้นระทึกหวั่นไหว จับจ้องมองอย่างลึกซึ้ง จบจนม้าขาวบรรทุกร่างนักศึกษาหายลับเข้าตอกสายหนึ่ง เราเดานียังคงเสื่องซึมเศร้า จิตใจแปรเปลี่ยนเป็นเวิ้งว้างเลื่อนลอย ดังราวกระสูญเสียสิ่งใด นี่เป็นตอกเงียบสงัดสายหนึ่ง ทั้งยาวทั้งลึก สิ่งก่อสร้างสองฟากข้าง ล้วนเป็นตึกรามโบราณ อาณาบริเวณกว้างขวาง โครงสร้างโออาตการ แสดงแน่ชัด หากไม่ใช่คฤหาสน์ของขุนนางสูงศักดิ์ ก็ต้องเป็นบ้านช่องของพ่อค้ารุ่มรวย นักศึกษาชุดขาว กระตุ้นม้าวกเข้าตอกลึกล้ำ เกือกม้าเหยียบย่ำลงบนแผ่นศิลา บังเกิดจังหวะจะโคนแน่นอน กังวานไปทั่วทั้งตรอก โยบจนถึงท้ายตรอก บรรลุถึงหน้าประตูตึก ซึ่งลงรักสีดำ สีประตูเริ่มกระเทาะหลุดร่วง จึงรั้งบังเหียนหยุดม้าไว้ ยามนี้บนหอแดง ซึ่งอยู่ด้านตรงข้ามกระตอกลึกล้ำ ห่างประมาณ10 กวา ปรากฏดวงตากลมโตดำขับสองคู่ จับจ้องมองเงาหลังนักศึกษาชุดขาว เจ้าของดวงตากลมโตดำขับ หนึ่งเป็นดาวนีอายุ 18-19 ผมเผ้าก้าวเป็นมวยสูง คิ้วเรียวดุจขุนเขาขอบฟ้า ตากระจ่างดุจน้ำค้างกลางหาว จมูกน้อยโด่งเป็นสัน ปากจิ้มลิ้มแดงระเรื่อ ผิวพรรณเต่งตึงสดใส งามสะคานปานเทพธิดาหยาดฟ้านางหนึ่ง ดาวนีนางนี้ก็สวมใส่อาภรณ์ชุดขาว เฉกเช่นกับนักศึกษานั้น นับว่าประจวบเหมาะนัก เจ้าของดวงตากลมโตอีกนางหนึ่ง เป็นดาวนีเขาหน้าคมขำ อายุอ่อนเยาว์กว่าเล็กน้อย สวมใส่ชุดเขียว แต่งกายเยี่ยงหญิงรับใช้นางหนึ่ง ยามเมื่อนักศึกษาชุดขาวหยุดมาที่หน้าประตู สีสันกระเทาะหลุดล่วง หญิงรับใช้ชุดเขียวพลันอุทานดังเอ๊ะ เหลียวหน้ามายังดาวนีอาภรณ์ขาว กล่าวเสียงสงสัยใจ เสี่ยวเจี๊ยะคำยกย่องธิดาของเจ้านาย มันไฉนสืบเสาะถึงตระกูลโฮ ดาวนีอาภรณ์ขาวกล่าวว่า อาจบางทีมันหาผิดที่ แต่การกลับเหนือความคาดหมายนัก นักศึกษาชุดขาวกลับยกมือเคาะประตูตึก รอคอยชั่วขณะ ประตูตึกถูกเปิดออก นักศึกษาชุดขาวสนทนากับบ่าวชรา ผู้มาเปิดประตูสองสามคำ จากนั้นจูงม้าขาวเข้าประตูตึกตระกูลโฮไป หญิงรับใช้ชุดเขียวกล่าวว่า เสี่ยวเจี๊ยะ คานี้ท่านเดาผิดแล้ว มันมายังตึกตระกูลโฮจริงๆ ดาวนี้อาภรณ์ขาวรู้สึกเหนือความคาดหมาย ขมวดคิ้วเข้าหากันกล่าวว่า แต่ทว่ามันรุดมาเสาะหาผู้ใด ย่อมหาคนในตระกูลโฮ แต่ทว่าตระกูลโฮไร้ผู้อยู่อาศัย มีแต่บ่าวชราทำหน้าที่เฝ้าดูแลตัวตึกเพียงคนเดียว อาจบางทีมันเป็นญาติห่างๆของตระกูลโฮ ยังไม่ทราบเหตุแปรเปลี่ยนของตระกูลโฮ ดาวนี้อาภรณ์ขาวส่ายหน้าเป็นเชิงไม่เห็นพ้องด้วย กล่าวว่า หลังยีกล้วยไม้ เราถามเจ้า ตระกูลโฮเกิดเหตุแปรเปลี่ยนเสียชีวิตอย่างกระทันหันทั้งครอบครัว เป็นเวลานานเท่าใดแล้ว ประมาณ 5-6 ปี เกือบ6 ปีแล้ว ลองคิดดู เหตุแปรเปลี่ยนอุบัติขึ้นเนิ่นนานปานนี้ ต่อให้เป็นญาติในแดนไกล ก็ต้องทราบข่าวข่าว หญิงรับใช้ลังยีก่อกิ้งดวงตาเที่ยวหนึ่ง ขายฉุกคิดอันใด ถามโพ่งว่า เสี่ยวเจี๊ยะ หรือมันเป็นตัวเสี่ยวเอี้ย บุตรชายคนโตของตระกูลโฮ ซึ่งหายสาบสูญตั้งแต่10 กว่าปีก่อน ดาวนี้อาภรณ์ขาวคึกคักขึ้น นางฉุดคิดถึงปัญหานี้แต่แรก จิตใจนางก็มุ่งหวังว่า นักศึกษาชุดขาวเป็นตัวเสี่ยวเอี้ยตระกูลโฮ ซึ่งหายสาบสูญจากบ้านตั้งแต่เล็ก ทั้งนี้เพราะเรื่องนี้มีความสัมพันธ์กับนางอย่างใหญ่หลวง ผูกพันถึงอนาคตฝั่งฝาของนาง มาดแม้นางกับหลังยีสนิทสนมเช่นพี่น้องร่วมอุทร แต่ความมุ่งหวังนี้ไม่สะดวกกับการบอกออกไป ยามนั้นพอฟังสองข้างแก้มพันแดงเรื่อขึ้น ก้มศีรษะต่ำด้วยความขวนเขยเอียงอาย หลังยีพอเห็นเช่นนั้น ย่อมร่วงรู้ความในใจของนาง จงใจลากหางเสียงจนยาวเหยียด พึมพำเป็นเชิงหยอกเย้าว่า มิทราบมันที่แท้ใช่หรือไม่ ช่างสร้างความกระวนกระวายใจแก่ผู้คนนักดาวนีอาภรณ์ขาวพันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า หลังยี ยังคงสนทนาเป็นอย่างเป็นจริงเป็นจังกันเจ้าเห็นว่ามันเป็นตัวเสี่ยวเอี้ยตระกูลโหหรือ ข้าพเจ้าคาดว่าเป็นไปได้ จับจ้องมองโดนีอาภรณ์ขาวอย่างเห็นอกเห็นใจกล่าวว่าเสี่ยวเจี๊ยพวกเราเข้าไปชมดูดีหรือไม่ ไม่เยี่ยงนั้นจะถูกคนวิพากษ์วิจารณ์หลังยีขณะจะกล่าวกระไรพันอุทานดังเอ๊ะกล่าวว่าเสี่ยวเจี๊ยท่านดูมันออกมาแล้วดาวนี้อาภรณ์ขาวช้อนตาขึ้นเห็นนักศึกษาชุดขาวสาวเท้าออกจากประตูตึก ม้าขาวตัวนั้นย่อมทิ้งอยู่ในบ้านตระกูลโห ศาลเจ้าคงจื้อเมืองนานกิ่ง เป็นสถานชุมชนอันครึกครื้น ชุมนุมผู้คนทุกชั้นวรรณะ นักศึกษาชุดขาวสาวเท้าเข้าศาลเจ้าคงจื้อ กวาดตาเหลียวซ้ายแลขวาขายตื่นตาตื่นใจต่อสภาพภายใน แท้ที่จริงตนกำลังเสาะหาคน ขอทานสามคนพันลายล้อม ยื่นมือที่สกปรกมอมแมมมากล่าวว่าโกงจื้อโปรดสร้างบุญกุศล นักศึกษาชุดขาวชะงักเท้าลง ล้วงมือไปในอกเสื้อ ครั้นเมื่อดึงกลับออกมาแบมือออกขอทานทั้งสามถึงกระตาเบิ่งค้างงงงันวูบใหญ่ ที่แท้ใจกลางฝ่ามือของนักศึกษาชุดขาว หาใช่วางเศษเงิน หากแต่เป็นแผ่นทองสุกปรังแผ่นหนึ่ง พอบริจาคก็เป็นแผ่นทอง นักศึกษาชุดขาวนับว่าใจกว้างมือเติบนัก ขอทานกลางคนผู้หนึ่งรีบกล่าวว่าขอพระคุณกงจื้อพางยื่นมือหยิบฉวยแผ่นทองจากมือนักศึกษา แผ่นทองพอถูกหยิบฉวยมาสายตาขอทานกลางคนยามเลือบแลสีหน้าพันแปรเปลี่ยนไป ที่แท้ใต้แผ่นทองยังวางไว้ด้วยป้ายหยกอันหนึ่งบนป้ายหยกจารึกอักษรว่าสองพิสดารแดนดิน สีหน้าขอทานกลางคนเพิ่งแปรเปลี่ยนนักศึกษาชุดขาวก็หดกลับอย่างว่องไว ข้างหูของขอทานกลางคน พันแววเสียงแผ่วเบาดุจปีกแมลงหวี่แต่แจ่มชัดทุกกระทงความเสียงหนึ่งดังว่า ข้าพเจ้าแซ่โฮมีเรื่องคิดเรียนถามที่ใดเหมาะกับการสนทนาโปรดนำทาง ขอทานกลางคนระงับสติมอบแผ่นทองแก่ขอทานอายุเยาว์คนหนึ่งกล่าวว่า พวกเจ้าไปซื้อสุราก่อนพบกันในที่เดิมจบคำหันกายออกจากศาลเจ้าขงจื้อ นักศึกษาชุดขาวเหลียวซ้ายแลขวาอีกชั่วขณะ คำนวณว่าขอทานกลางคนออกพ้นศาลเจ้าแล้วจึงหันกายเดินทอดน่องออกจากศาลเจ้าขงจื้อขอทานกลางคนนั้นรอคอยอยู่ข้างทางหลวงนอกศาลเจ้า พอเห็นนักศึกษาชุดขาวออกมาก็ผงกศีรษะให้ก้าวปราดปราดสู่ทิศใต้นักศึกษาชุดขาวตามติดแต่ไกล จวบจนถึงสถานที่รกร้างเปล่าเปลี่ยวแห่งหนึ่ง ขอทานกลางคนนั้นพอเห็นฝ่ายตรงข้ามครอบครองป้ายหยกทราบว่านักศึกษาชุดขาวต้องมีความสัมพันธ์กับสองพิสดารแดนดิน ซึ่งเคยมีคุณลึกล้ำต่อพรรคยาจก ดังนั้นย่อกายลงกราบกรานกล่าวว่า ศิษย์สามปมสังกัดสาขาพรรคยาจกประจำเมืองนานกิ่งคูฉิกขอกราบพบโหไต้เฮียบผู้กล้าหาญแซ่โห นักศึกษาชุดขาวรีบเวียงวูบมาด้านข้างกล่าวว่า ครูเฮียขออย่าทำเช่นนี้ข้าพเจ้ามิกล้ารับ โหไต้เฮียบมีคำสั่งใดโปรดบ่งบอกมา ขอถามหัวหน้าสาขาประจำเมืองนานกิงของพรรคท่านเป็นใครเป็นศิษย์กี่ปม ขอทานกลางคนคูฉิกกล่าวอย่างนอบน้อม หัวหน้าสาขาแซ่โอนามเจียซิ่งเป็นศิษย์ห้าปม ศิษย์ห้าปมคงมีตำแหน่งไม่ต่ำซามกระมัง ถูกแล้วสาขาประจำเมืองนานกิงเป็นหนึ่งใน5สาขาใหญ่ ใน138สาขาของพรรคเรา ดังนั้นให้ศิษย์ห้าปมเป็นหัวหน้าสาขา ส่วนสาขาธรรมดาล้วนจัดศิษย์3ปมหรือ4ปมเป็นผู้ดูแล นักศึกษาชุดขาวกวาดตามองดูปม3ปมที่ผูกอยู่วางเอวคูฉิกอันเป็นสัญลักษณ์แสดงตำแหน่งแวบหนึ่งถามว่า ครูเฮียรับตำแหน่งใดในสาขาประจำเมืองนานกิง ศิษย์รับผิดชอบบริเวณศาลเจ้าหงจื้อ อ้อข้าพเจ้ามีเรื่องเล็กน้อยต้องการพบหัวหน้าสาขาแซ่โอ มิทราบจะสอบพบมันได้อย่างไรครูฉิกขบคิดแล้วกล่าว เรื่องของโฮไต้เฮียบหากไม่รีบด่วนขอให้เป็นวันพรุ่งนี้เป็นไร ตกลงรบกวนครูเฮียเรียนให้ก่อนคำหนึ่งพรุ่งนี้หลังเที่ยงข้าพเจ้าจะมาเสาะหาครูเฮียที่ศาลเจ้าคงจื้อ มิกล้ารบกวนโฮไต้เฮียบรุดมาพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงศิษย์จะไปรอคอยโฮไต้เฮียบเอง นักศึกษาชุดขาวฉุกใจคิดกล่าวว่า ครูเฮียทราบที่พำนักของข้าพเจ้าหรือ ขอบอกตามความสัตย์ก่อนที่โฮไต้เฮียบจะบรรลุถึงเมืองนานกิงสาขาประจำเมืองนานกิงได้รับแจ้งล่วงหน้าว่ามีนักศึกษาชุดขาวควบขับม้าขาวประดับอานบังโคลนเงินผู้หนึ่งมุ่งหน้ามายังเมืองนานกิงให้ทางสาขาติดตามสังเกตล่องรอย นักศึกษาชุดขาวกล่าวว่า ดังนั้นสาขาท่านจึงกระจายหูตาอยู่ตามเส้นทางสำคัญต่างๆข้าพเจ้าพอเข้าเมืองนานกิง ก็รอบสะกดติดตาม หาไม่ได้ซึ่งความจริงสาขาเรามักส่งหูตาประจำตามเส้นทางต่างๆคอยจับตาสังเกตชนชาวบริมที่ผ่านมา ดังนั้นชนชาวบุริมที่แวะเข้าเมืองมาตั้งแต่เมื่อใดจากไปเวลาไหนพำนักสถานที่ใดสาขาเราล้วนบันทึกไว้อย่างละเอียด ที่แท้เป็นเช่นนี้รบกวนครูเฮียมากมายต้องขอขอบพระคุณณที่นี้กล่าวพางประสานมือครูฉิกรีบคารวะตอบกล่าวว่าโหไต้เฮียบเกรงใจไปแล้วนักศึกษาชุดขาวกล่าวอย่างจริงจัง เกี่ยวกับแซ่ตระกูลและความเป็นมาของข้าพเจ้า นอกจากแจ้งต่อหัวหน้าสาขาแซ่โอ้แล้วขอให้ครูเฮียปกปิดเป็นความลับอย่าได้แพร่งพรายออกไปทราบแล้วโหไต้เฮียบวางใจอย่างเต็มที่ บัดนี้ครูเฮียเชิญตามสะดวก ข้าพเจ้าขอล่วงหน้าก่อนก้าวหนึ่ง กล่าวจบหันกายจากมาครูฉิกมองตามเงาหลังนักศึกษานั้นจนลับตาอดครุ่นคิดไม่ได้ ท่านต้องการพบหัวหน้าสาขาแซ่โอ มิทราบมีเรื่องใด